หลี่ซิเย่ตอนที่ สามพันแปดสิบแปด ยังไงก็ปราศจากผู้ต่อกร หนึ่งกระบี่ไร้รูปทำลายสับวิชาได้ยินเสียงปู่ดังขึ้นเสียงหนึ่งแม้ว่าจะเป็นหนึ่งกระบี่ที่ไร้รูปแต่ว่าในพริบตาเดียวนั่นเองไม่ว่าใครก็รับรู้ได้ว่าหนึ่งกระบี่นี้พลันโจมตีจนทะละร่างกายของปฐมบรรพบุรุษอัคคี หนึ่งกระบี่ที่ไร้เงาไร้รูปได้แทงทะลุร่างกายของปฐมบรรพบุรุษอัคคีในพริบตาเดียวทันได้นั้นทำให้ทุกคนล้วนรู้สึกได้ว่าปฐมบรรพบุรุษอัคคีถูกตรึงเอาไว้อยู่ตรงนั้นโดยพลัน ในเสี้ยววินาทีนี้เองมีเศษชิ้นส่วนปลิวกระจายเลือดสดๆได้กระจายตามออกมาอีกทั้งตลอดขั้นตอนถูกทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวช้าอย่างไร้ขีดจำกัดทำให้ทุกคนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ลองนึกภาพดูปฐมบรรพบุรุษอัคคีที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้คิดจะทำร้ายเขาได้ใช่เป็นเรื่องง่ายดายยิ่งไม่ต้องพูดถึงชุดเกราะหงส์ที่สวมอยู่บนตัวแกร่งไม่สามารถทำลายได้อย่าว่าแต่เป็นอาวุธทั่วไปเลยต่อให้เป็นอาวุธชั้นเดียวกันก็ยากจะทำลายชุดเกราะหงส์ชุดนี้ได้ แต่ว่าพริบตาเดียวภายใต้หนึ่งกระบี่ไร้เงาไร้รูปเศษชิ้นส่วนปลิวกระจายย่อมสามารถจินตนาการได้ว่าหนึ่งกระบี่นี้น่าสยองขวัญเช่นใดและหนึ่งกระบี่นี้ได้โจมตีเข้าจุดตายของปฐมบรรพบุรุษอัคคีอย่างชัดเจน ท่ามกลางกาลเวลาและช่องว่างที่ถูกขยายออกโดยไร้ขีดจำกัดสามารถมองเห็นร่างกายของปฐมบรรพบุรุษอัคคีที่ล้มไปทางด้านหลังอย่างชัดเจนหากไม่เป็นเพราะอยู่ภายใต้การครอบคลุมของพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์และก็ร่างกายของปฐมบรรพบุรุษอัคคีอาจจะถูกโจมตีจนกระเด็นลอยออกไปก็เป็นได้ เสียงกระบี่คำรนดังตึงขึ้นเสียงหนึ่งจังหวะที่กรงเล็บหงยื่นคว้าออกมาในพริบตาเดียวนั้นดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียนก็ฟันลงมาเช่นกัน ทันใดนั้นเองดาบยาวของบรรพบุรุษดาบไคเทียนนั้นเรียกว่าเจิดจ้ายิ่งนักหนึ่งดาบได้พวยพุ่งประกายที่ที่เจิดจ้าที่สุดในโลกขึ้นมาเหมือนดวงดาวนับล้านล้านดวงพลันระเบิดขึ้นในพริบตาเดียวอย่างนั้น ขณะดวงดาวนับล้านล้านดวงระเบิดขึ้นทันทีพลันกลายเป็นผ้าแพรไหมสีขาวสายหนึ่งที่ฟาดฟันดอลงมาทันทีขณะที่ผ้าแพรไหมสีขาวลักษณะเช่นนี้ฟาดฟันลงมาตัดสินหยินและอย่างแยกแยะผลกำชี้ถูกผิดยามที่ผ้าแพรไหมสีขาวลงมานั้นทุกอย่างถูกแกออกจากกันพริบตาเดียวนั่นเองทุกอย่างกลับกลายเป็นความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดแจ้งอะไรอย่างนั้น ภายใต้หนึ่งกระบี่เนื้อและกระดูกแยกออกจากกันความรู้สึกเช่นนี้ชัดเจนอย่างยิ่งเหมือนว่าหนึ่งดาบที่กวาดผ่านไปกระดูกและกล้ามเนื้อของตนถูกแยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์แบบด้วยทักษะที่ชำนิชำนาญอย่างยิ่ง เสียงฉึกดังขึ้นเสียงหนึ่งหนึ่งดาบที่ฟาดฟันลงมานั้นได้เฉือนเข้าไปที่บริเวณหัวไหล่ของปฐมบรรพบุรุษอัคคีตลอดขั้นตอนสามารถมองเห็นไฟชั่วร้ายบนชุดเกราะหงส์ที่สวมใส่ออบุบนตัวปฐมบรรพบุรุษอัคคีที่ไม่ขาดช่วงและชุดเกราะหงส์ได้เปล่งประกายที่เจิดจ้ายิ่งขึ้นมามองเห็นกฎเกณฑ์แต่ละสายที่ปรากฏขึ้นมาเพื่อต้านหนึ่งดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียน ทว่าท้ายที่สุดแล้วก็ไม่อาจต้านหนึ่งดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียนไว้ได้หนึ่งดาบได้ฟันเข้าให้ที่บริเวณหัวไหล่ของปฐมบรรพบุรุษอัคคีอย่างแรง ทั้งหมดเหล่านี้ดูเหมือนช้าแต่ความจริงแล้วมันรวดเร็วเสียยิ่งกว่าสายฟ้าแลบเป็นพันเท่าจังหวะที่กรงเล็บหงยื่นออกไปในพริบตาเดียวนั่นเองก็คือช่วงเวลาที่หนึ่งกระบี่ของปราดกระบี่แทงทะลุอกยิ่งกว่านั้นยังเป็นช่วงที่หนึ่งดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียนฟันเข้าให้ที่หัวไหล่ของปฐมบรรพบุรุษอัคคีขณะเดียวกันก็เป็นจังหวะที่พระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ของปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวได้คลุมร่างของปฐมบรรพบุรุษอัคคีเอาไว้ ความเคลื่อนไหวของคนทั้งสี่ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในพริบตาเดียวล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันไม่สามารถชี้ว่ากรณีไหนเกิดก่อนเกิดหลังเพียงแต่ว่าในพริบตาเดียวนั่นกาลเวลาและช่องว่างถูกพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ของปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวขยายให้กว้างขึ้นโดยไร้ขีดจำกัดเท่านั้นเอง ในพริบตาเดียวนั่นเองปราดกระบี่ปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวและบรรพบุรุษดาบไคเทียนพวกเขาต่างบรรลุสัญญาลับที่รับรู้กันสามารถตีแตกแนวป้องกันของปฐมบรรพบุรุษอัคคีในพริบตาพวกเขาได้เข้าสยบปฐมบรรพบุรุษอัคคีโดยอาศัยความร่วมมือของสามคนหนึ่งกระบี่ของปราดกระบี่แทงทะลุร่างหนึ่งดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียนฟันเข้าให้ที่หัวไหล่ของปฐมบรรพบุรุษอัคคีดาบยาวฟันลึกลงไปในหัวไหล่ ภาพนี้ทำให้ผู้คนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและเป็นการสร้างความหวั่นไหวอย่างหนักต่อพวกของราชันแท้จริงหวงจุนกระบวนท่าสังหารเด็ดขาดของสามปฐมบรรพบุรุษไม่ว่าผู้ใดก็ต้านเอาไว้ไม่อยู่ต่อให้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ก็ต้องได้รับบาดเจ็บไม่ถูกตัดเอาศีรษะออกมาไม่ถูกสังหารจากหนึ่งกระบวนท่าที่ร่วมมือกันก็ต้องถือว่าเป็นผู้ดำรงอยู่ในฐานะปราดเปรื่องน่าทึ่งชั่วนอนนิรันดร์แล้ว ในโลกนี้ผู้ที่สามารถรอดชีวิตจากการโจมตีร่วมกันของปราดกระบี่ปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวและบรรพบุรุษดาบไคเทียนได้นั้นเกรงว่าคงมีเพียงพวกปฐมบรรพบุรุษอัคคีไม่กี่คนเท่านั้นแล้ว เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวในพริบตาเดียวนั่นเองฟ้าดินระเบิดขึ้นโลกทั้งโลกเสมือนดังถูกระเบิดจนหายวับไปกับตาในพริบตาเดียวอย่างนั้น ภายใต้เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวแสงจันทร์ที่ครอบคลุมพลันระเบิดขึ้นมาพริบตาเดียวที่แสงจันทร์ถูกระเบิดเดิมกาลเวลาที่ถูกหยุดเอาไว้พลันไหลเคลื่อนไปเสมือนดังน้ำขึ้นน้ำลงในทันที ภายใต้เสียงระเบิดตูมดังสนั่นหวั่นไหวพวกของราชันแท้จริงหวงจุนถูกแสงจากการระเบิดนั้นจนลืมตาไม่ขึ้นแสงเจิดจ้าที่พุ่งเข้ามาภายใต้เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นปรากฏมีแต่ความมืดไปทั่วทำให้ผู้คนไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เมื่อทุกคนสามารถมองเห็นได้อีกครั้งต่างมองเห็นปราดกระบี่ปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวและบรรพบุรุษดาบไคเทียนทั้งสามคนถูกโจมตีจนกระเด็นออกไปในทันที ท่ามกลางเสียงระเบิดที่น่ากลัวเสียงนี้เสมือนหนึ่งโลกทั้งโลกถูกระเบิดจนแหลกละเอียดภายใต้โครงข่ายที่เชื่อมต่อกันกาลเวลาและช่องว่างพลันปรากฏเป็นความว่างเปล่าที่ตรงนั้นมีแต่ความขาวหม่นมันไม่ได้เป็นทั้งถูกโจมตีจนกลับไปยังจุดเริ่มต้นและไม่ใช่ถูกยิงทำลายเหมือนว่าทุกสิ่งมันไม่มีอยู่แต่เดิมอยู่แล้ว ครั้นพวกราชันแท้จริงจุนหวงได้สติกลับมาทุกคนทอดสายตามองออกไปมองเห็นบนตัวของพวกปราชญ์กระบี่ปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวและบรรพบุรุษดาบไคเทียนมีแต่รอยเลือดสามารถดูรู้ได้ว่าพวกของปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวทั้งสามต่างได้รับบาดเจ็บไม่เบาภายใต้เสียงโจมตีเช่นนี้ ทุกคนมองออกไปเวลานี้ในมือของปฐมบรรพบุรุษอัคคีได้อุ้มเตาวิเศษใบหนึ่งในขณะนี้เตาวิเศษยังคงมีไฟชั่วร้ายที่ลูบวาบอยู่ทุกๆเปลวไฟชั่วร้ายล้วนสามารถเผาผลาญฟ้าดินได้ แม้ว่าในเวลานี้ปฐมบรรพบุรุษอัคคีได้คลี่คลายการสยบสังหารของปราชญ์กระบี่ปฐมบรรพบุรุษเสินเยโวและบรรพบุรุษดาบไคเทียนทั้งสามคนไปได้แต่ว่าบนตัวของเขาก็เต็มไปด้วยรอยเลือดเช่นเดียวกัน ชุดเกราะหงปรากฏเป็นรอยร้าวบริเวณหน้าอกย่อมไม่ต้องสงสัยบริเวณหน้าอกของเขาถูกกระบวนท่าปราดนิรนามของปราดกระบี่แทงทะลุแม้ว่าหนึ่งกระบี่นี้ไร้เงาไร้รูปแต่ว่ายังคงมองออกได้ว่ากระบี่ดังกล่าวได้แทงทะลุอกของปฐมบรรพบุรุษอัคคีส่วนรายละเอียดว่าบาดเจ็บเช่นใดนั้นดูไม่ออก ขณะที่บริเวณหัวไหล่ก็ถูกหนึ่งดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียนฟันเข้าให้แม้ว่าจะมีชุดเกราะหงสวมใส่อยู่บนตัวแต่เกราะบริเวณหัวไหล่ยังคงถูกฟันจนเปิดออกไม่สามารถรับกับหนึ่งดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียนได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าปราชญ์กระบี่และบรรพบุรุษดาบไคเทียนทำให้ปฐมบรรพบุรุษอัคคีได้รับบาดเจ็บแต่ว่ายังคงทำให้พวกของราชันแท้จริงหวงจุนต้องใจหายใจคว่ำสมควรทราบว่าการที่พวกเขาสามารถทำให้ปฐมบรรพบุรุษอัคคีบาดเจ็บได้เป็นเพราะการร่วมมือของพวกเขาสามคนขณะเดียวกันเป็นการสำแดงกระบวนท่าสังหารเด็ดขาดที่ทรงพลังที่สุดชั่วชีวิตของตนออกมาจึงสามารถทำให้ปฐมบรรพบุรุษอัคคีได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งนาทีนั้นปฐมบรรพบุรุษอัคคีไม่ได้มีอาวุธอยู่ในมือเป็นการรับมือกับสุดยอดกระบวนท่าสังหารเด็ดขาดของพวกปราชญ์กระบี่ทั้งสามคนด้วยมือเปล่าล้วนๆเตาหงราชันแท้จริงเสื้อนอซวงร้องเสียงหลงขึ้นมาเมื่อมองเห็นเตาวิเศษที่อยู่ในมือของปฐมบรรพบุรุษอัคคี เตาหงภายในใจของราชันแท้จริงหวงจุนก็รู้สึกหวั่นไหวเมื่อมองเห็นเตาวิเศษที่อยู่ในมือของปฐมบรรพบุรุษอัคคีสิ่งนี้คืออาวุธของปฐมบรรพบุรุษอัคคีเตาหงนั่นเอง เสียงตูมที่ระเบิดขึ้นเมื่อครู่ก็คือปฐมบรรพบุรุษอัคคีอาศัยเตาหงทำลายการสยบของพวกปราชญ์กระบี่สามคนเมื่ออาวุธของเขายิงโจมตีออกมาไม่เพียงโจมตีทำลายการสยบของพวกปราชญ์กระบี่เท่านั้นยังโจมตีปราชญ์กระบี่บรรพบุรุษดาบไคเทียนสามคนจนกระเด็นออกไป ภายในใจของพวกราชันแท้จริงจุนหวงถึงกับหวาดหวั่นพรั่นพรึงขณะมองดูเตาหงเนื่องจากพวกเขาได้เคยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเตาหงบางอย่างมา กระทั่งมีข่าวเล่าลือกันว่าเตาหงใบนี้ของปฐมบรรพบุรุษอัคคีหลอมสร้างขึ้นโดยหงที่สำเร็จมรรคขั้นสมบูรณ์ตัวหนึ่งมันติดตามปฐมบรรพบุรุษอัคคีกรำศึกเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินปราศจากผู้ต่อกรทั่วล่า ในยุคสมัยของปฐมบรรพบุรุษอัคคีเคยมีคำพูดลักษณะเช่นนี้คำหนึ่งพลันที่เตาหงของปฐมบรรพบุรุษอัคคีลงมือในพริบตาเดียวนั้นก็เป็นการบ่งบอกว่าสงครามกำลังสิ้นสุดลงเนื่องจากไม่มีผู้ใดสามารถต้านเตาหงของปฐมบรรพบุรุษอัคคีเอาไว้ได้นี่คืออาวุธที่ปราศจากผู้ต่อกรปราศจากผู้ต่อกรโดยแท้จริง เวลานี้พลันที่เตาหงของปฐมบรรพบุรุษอัคคีลงมือก็ยิงถล่มกระบี่ปราดบรรพบุรุษดาบไคเทียนพวกเขาทั้งสามคนย่อมสามารถจินตนาการได้ว่าเตาหงของปฐมบรรพบุรุษอัคคีมีความแข็งแกร่งเช่นใดและน่าสยองขวัญเช่นใด ปฐมบรรพบุรุษอัคคีที่ถือเตาหงในมือนั่นคือแทนความปราศจากผู้ต่อกรไม่ว่าผู้ใดก็ต้านไม่อยู่ แม้แต่พวกของปราดกระบี่พลันที่มองเห็นเตาหงในมือของปฐมบรรพบุรุษอัคคีก็ที่จะมีลูกตาดำที่หดตัวประกายตาเต้นวูบวาบทีหนึ่ง ท่านทั้งหลายหาใช่คู่ต่อสู้ของข้าปฐมบรรพบุรุษอัคคีที่ในมือถือเตาหงไม่ได้หยิ่งผยองและไม่ได้ลำพองใจและมีความเงียบสงบเหมือนหนึ่งเขาไม่เหมือนเผชิญหน้ากับศัตรูแต่เป็นเผชิญหน้ากับสหายอย่างนั้นส่ายหน้าเบาๆและกล่าวว่าครั้งนั้นหากไม่เป็นเพราะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุปัจจัยเกรงว่าท่านทั้งหลายก็คงไม่ได้ดำรงอยู่แล้วและหายวับไปกับตาในพริบตาไหนเลยจะมีวันนี้ เจ้าเองก็หนีความตายไม่พ้นแววตาของบรรพบุรุษดาบไคเทียนเย็นยะเยือกคำพูดลักษณะเช่นนี้ทำเอาปฐมบรรพบุรุษอัคคีนิ่งเงียบไปพักหนึ่งเขามีชุดเกราะปกปิดไปทั่วร่างแม้ว่าจะดูไม่ออกถึงท่าทีของเขาแต่สามารถจินตนาการได้ว่าเวลานี้ท่าทีของเขาสับสนมาก โลกนี้มีใครเล่าสามารถหนีความตายไปได้พ้นเล่า สุดท้ายปฐมบรรพบุรุษอัคคีได้ทอดถอนใจเบาๆส่ายหน้าและกล่าวว่าพวกเราเพียงแค่ทำในสิ่งที่ตนเองควรจะทำเท่านั้นข้าก็เป็นเช่นนี้ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนี้ เจ้าเป็นที่ผิดหวังมากเหลือเกินในที่สุดปฐมบรรพบุรุษพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ได้กล่าวเสียงเย็นชาว่าเจ้าทำให้อาจารย์ของเจ้าต้องผิดหวังแล้ว เมื่อปฐมบรรพบุรุษพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์พูดคำพูดนี้ขึ้นมาภายในใจของพวกของราชันแท้จริงหวงจุนต่างหวั่นไหวทีหนึ่งประวัติความเป็นมาของปฐมบรรพบุรุษอัคคีลึกลับยิ่งนักอาจารย์ของเขายิ่งลึกลับมากกว่ากระทั่งเล่าลือกันว่าอาจารย์ของปฐมบรรพบุรุษอัคคีคือหนึ่งในสามเซียนจริงเท็จอย่างไรไม่ทราบ พวกเราเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้นเองสุดท้ายปฐมบรรพบุรุษอัคคีส่ายหน้าและกล่าวว่าสิ่งที่ควรชดใช้ข้าก็ได้ชดใช้ไปแล้วสรรพสิ่งจะเป็นเช่นใดก็ไม่มีปัญหาอะไรทำในสิ่งที่พวกเราสมควรทำเท่านั้นเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว อย่าเอาพวกเรามารวมเข้าด้วยกันกับเจ้าปฐมบรรพบุรุษพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์กล่าวตัดบทคำพูดของปฐมบรรพบุรุษอัคคีด้วยท่าทีเย็นชาว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นไม่ได้ละอายใจตนเองไม่ละอายต่อฟ้าดินไม่ละอายต่อสรรพสัตว์ เจ้าเป็นเพียงเพศทาสเท่านั้นเองเสียทีที่พี่น้องจำนวนมากมายที่เชื่อใจเจ้าถึงเพียงนี้ยอมหลั่งเลือดสละชีวิตให้กับเจ้า การที่ปฐมบรรพบุรุษพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์กล่าวตำหนิเช่นนี้สามารถมองออกได้ว่าด้วยเหตุด้วยผลความสัมพันธ์ระหว่างปฐมบรรพบุรุษพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์กับปฐมบรรพบุรุษอัคคีนั้นดีที่สุดตรงกันข้ามปราชญ์กระบี่และบรรพบุรุษดาบไคเทียนกลับไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับปฐมบรรพบุรุษอัคคี เรื่องนี้อธิบายได้ไม่ยากจะอย่างไรเสียครั้งนั้นปฐมบรรพบุรุษอัคคีต้องการปราบปรามไกลยังทะเลปูตู้ไห่ปฐมบรรพบุรุษพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ในฐานะที่เป็นถึงระดับปฐมบรรพบุรุษยินดีก้าวออกมาช่วยให้เขาบรรลุงานยิ่งใหญ่นี้จึงได้ร่วมเดินทางเข้าไปยังทะเลปูตู้ไห่พร้อมกัน กล่าวได้ว่าการเข้าสู่ทะเลปูตู้ไห่ของปฐมบรรพบุรุษพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นเพราะปฐมบรรพบุรุษอัคคีอย่างสิ้นเชิงและสามารถจินตนาการได้ว่าพวกเขาได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขเพียงใดในทะเลปูตู้ไห่เสียดายท้ายที่สุดแล้วปฐมบรรพบุรุษอัคคีกลับตัดสินใจเลือกเดินไปอีกทางหนึ่ง ถูกต้องปฐมบรรพบุรุษอัคคีก็ไม่ได้พูดแก้ตัวให้กับตนเองเขาพยักหน้าและกล่าวว่าข้าทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วแต่ว่าข้ายังคงจะทำเช่นนี้ต่อไปข้าเพียงทำในสิ่งที่ข้าสมควรจะทำก็คล้ายดั่งท่านทั้งหลายที่เชื่อมั่นในคุณธรรมของตนอย่างนั้นเพียงแต่ข้ามองต่างมุมกับท่านทั้งหลายก็เท่านั้น ปฐมบรรพบุรุษอัคคีพูดคำคำนี้ออกมาด้วยท่าทีที่สงบนิ่งมากไม่มีอารมณ์โกรธแม้แต่น้อย ตอนที่ สามพันแปดสิบเก้า หงเปิดโลกปฐมบรรพบุรุษอัคคีไม่สะทกสะท้านแต่กลับทำให้พวกปราชญ์กระบี่นิ่งเงียบในเวลานี้พวกเขาล้วนไม่ได้เปิดปาก ให้พวกเรามาสิ้นสุดกันได้แล้วปฐมบรรพบุรุษอัคคีกล่าวว่าจิตที่ยึดติดมาพันล้านปีสมควรสลายไปได้แล้วหลังจากนี้มาจากไหนก็กลับไปที่นั่นสรรพสิ่งบนโลกล้วนห่างไกลจากพวกเรา ข้าบรรพบุรุษดาบไคเทียนคำรามเสียงยาวคำหนึ่งตรงๆมาถึงเพียงก้าวเดียวโดยมีดาบยาวแนบกาย เสียงตึงดังขึ้นมาเสียงหนึ่งในพริบตาเดียวนั่นเองดาบยาวได้ฟันใส่ลำคอของปฐมบรรพบุรุษอัคคีต้องการตัดเอาศีรษะของปฐมบรรพบุรุษอัคคีในหนึ่งดาบ หนึ่งดาบที่ฟาดฟันลงมาไปแล้วไปลับเปิดจุดตายทุกจุดโดยปราศจากการป้องกันหนึ่งดาบลักษณะเช่นนี้ของบรรพบุรุษดาบไทเทียนเป็นท่าทีขององค์การถูกทำลายไปด้วยกันพร้อมๆกันหนึ่งดาบได้ทุ่มเทพลังของเขาทั้งหมดลงไปหนึ่งดาบนี้มีเพียงการสังหารที่เด็ดขาดไม่เห็นเลือดจะไม่กลับคืนฝัก ลองนึกภาพดูหนึ่งดาบที่ไม่คำนึงถึงชีวิตของปฐมบรรพบุรุษมันช่างน่ากลัวอะไรอย่างนั้นหนึ่งดาบลักษณะเช่นนี้ไหนเลยเพียงแค่ฟาดฟันดวงดาวและจักรวาลร่วงหล่นลงมาไหนเลยแค่ตัดขาดหมื่นชาติหนึ่งดาบที่ฟาดฟันลงมามีเพียงสังหารที่เด็ดขาดหากไม่ใช่ศัตรูตายก็คือฆ่ามวย หนึ่งดาบนี้เปี่ยมด้วยปณิธานที่ไม่อาจลบเลือนของบรรพบุรุษดาบไคเทียนนี่คือปณิธานที่ไปแล้วไปลับหนึ่งดาบหากไม่สำเร็จก็ต้องพลีชีพดังนั้นหนึ่งดาบของบรรพบุรุษดาบไคเทียนที่ฟาดฟันลงมาจึงปราศจากการป้องกันด้วยการเปิดจุดตายทั้งหมดพลังและปณิธานทั้งหมดของเขาล้วนรวมศูนย์อยู่บนหนึ่งดาบที่สังหารเด็ดขาดดาบนี้ เสียงฉึก เสียงหนึ่งที่แหวกอากาศประกายกระบี่แอวบวับผ่านไปแม้ว่าหนึ่งดาบสังหารเด็ดได่ขาดของบรรพบุรุษดาบไคเทียนจะลงมือนำไปก่อนแต่ว่าพริบตาเดียวที่กระบี่ของปราชญ์กระบี่สำแดงออกไปความเร็วของเขานั้นรวดเร็วยิ่งกว่าหนึ่งกระบี่ที่โฉบผ่านไปก้าวล้ำหน้ากันเวลาก้าวข้ามอดีตปัจจุบันหนึ่งกระบี่ที่โฉบผ่านขณะที่เฉียดผ่านการเวลานั้นได้ฝากรอยแผลกระบี่ที่ไม่สามารถลบเลือนไปได้ตลอดกาล อานุภาพความน่ากลัวของหนึ่งกระบี่ที่น่าสยองขวัญเช่นนี้โฉบผ่านไปทำให้ผู้คนถึงกับตัวสั่นดังลูกนกรอยแผลกระบี่ลักษณะเช่นนี้ได้สลักเข้าไปในกาลเวลาอย่างลึกซึ้งและรอยแผลกระบี่จากหนึ่งกระบี่นี้ยังคงไหลรินท่ามกลางสายน้ำแห่งกาลเวลาในพันล้านปีที่ผ่านไปผู้คนรุ่นหลังก็สามารถมองเห็นรอยแผลกระบี่นี้ได้หลังจากพันล้านปีผ่านไปกระทั่งยังคงถูกรอยแผลจากหนึ่งกระบี่นี้ทำให้บาดเจ็บได้ ท่ามกลางเสียงแหวกอากาศดังฉึกมองเห็นประกายกระบี่ที่โฉบผ่านไปฉับพลันเสมือนหนึ่งโจมตีจนทะลุผ่านหว่างคิ้วของปฐมบรรพบุรุษอัคคีไปด้วยหนึ่งกระบี่ที่ยอดเยี่ยมยากจะหาผู้ใดเทียมปราศจากสิ่งใดที่จะรวดเร็วมากไปกว่ามันอีกแล้วหนึ่งกระบี่ที่ถึงแก่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้ดำรงอยู่ในฐานะที่แข็งแกร่งเพียงใดก็ตามล้วนแล้วแต่หลบหลีกหนึ่งกระบี่นี้ไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นของวิเศษที่แข็งแกร่งเช่นใดก็จะถูกหนึ่งกระบี่นี้แทงจนทะลุ หนึ่งดาบสังหารเด็ดขาดหนึ่งกระบี่ที่มีขีดความสามารถสูงสุดหนึ่งดาบหนึ่งกระบี่เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีที่ถึงแก่ชีวิตการประสานความร่วมมือเช่นนี้เพียงพอที่จะเกรียงไกรเก้าชั้นฟ้าสิบแดนดินปราศจากผู้ต่อกรเป็นนิรันดร์ ในพริบตาเดียวนั่นเองเสียงแว้งดังขึ้นเสียงหนึ่งพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ของปฐมบรรพบุรุษเสินเยโว่พลันกลายเป็นความเจิดจ้ายิ่งนักเทียบความเจิดจ้าเมื่อครู่แล้วมากกว่าเท่าตัวนาทีนี้ปฐมบรรพบุรุษเสินเยโว่กลับกลายเป็นแก่ง่อมยิ่งขึ้นกว่าเดิมผมเผ้าขาวโพลนร่างกายยังดูหลังค่อมลง เพื่อกักขังปฐมบรรพบุรุษอัคคีเอาไว้ปฐมบรรพบุรุษเสินเยโว่ได้นำเลือดวัฒนะทั้งหมดของตนถ่ายทอดเข้าไปในพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์พวกเขาหวังจะให้หนึ่งการโจมตีนี้สังหารปฐมบรรพบุรุษอัคคีเสีย ท่ามกลางเสียงแว้งเสียงนี้แสงจันทร์ได้โปรยปลายลงมาการเวลาพลันเสมือนหนึ่งกลายเป็นบ่อโคลนอย่างนั้นปฐมบรรพบุรุษอัคคีที่ถูกแสงจันทร์ครอบคลุมเอาไว้พลันเสมือนหนึ่งถูกขังอยู่ท่ามกลางบ่อโคลนและกลับกลายเป็นยากที่จะก้าวเท้าไปได้แม้เพียงก้าวเดียวทุกๆความเคลื่อนไหวล้วนกลับกลายเป็นยากเย็นอย่างยิ่ง กล่าวได้ว่าปฐมบรรพบุรุษอัคคีนั้นนับว่าแข็งแกร่งปราศจากผู้ต่อกรแล้วหากเปลี่ยนเป็นคนอื่นเมื่อใดที่ถูกพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ของปฐมบรรพบุรุษเสินเยโว่พันธนาการกักขังเอาไว้แล้วก็เกรงว่าหลังจากนี้ก็จะกลับกลายเป็นภาพวาดภาพหนึ่งไม่สามารถหลบหนีออกจากการเวลาที่ถูกพันธนาการเอาไว้ได้กระทั่งจะถูกตรึงอยู่กับที่ตรงนั้นตลอดไป แม้ว่าแสงจันทร์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะพันธนาการปฐมบรรพบุรุษอัคคีเอาไว้ไม่อยู่แต่ว่าเป็นความจริงที่ว่าท่ามกลางบ่อโคลนกาลเวลาลักษณะเช่นนี้สามารถทำให้ปฐมบรรพบุรุษอัคคียากที่จะก้าวเท้าออกไปได้ ในพริบตาเดียวนั่นเองปฐมบรรพบุรุษอัคคีที่ถูกกักขังไว้ท่ามกลางบ่อโคลนกาลเวลากระดิกตัวได้ยากเย็นนักขณะที่ดาบและกระบี่ถึงตัวหนึ่งกระบวนท่าสังหารเด็ดขาดเพียงพอที่จะทำให้ต้องถึงแก่ชีวิตหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นด้วยสภาวะที่คับขันเช่นนี้มีเพียงความตายเท่านั้น แต่ว่าพริบตาเดียวกับความเป็นความตายของปฐมบรรพบุรุษอัคคีเขายังคงไม่สะทกสะท้านอะไรอย่างนั้นในมือถือเตาหง เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวดังขึ้นเสียงหนึ่งพริบตาเดียวกับความเป็นความตายนั้นเตาหงพลันพวยพุ่งไฟชั่วร้ายที่ดั่งคลื่นยักษ์ขึ้นมาขณะที่ไฟชั่วร้ายจากเตาหงพวยพุ่งขึ้นมานั้นก็แตกต่างจากผู้อื่นไฟชั่วร้ายแฝงไว้ซึ่งแสงมันวาวของโลหะเปลวไฟที่พวยพุ่งขึ้นมานั้นคล้ายสร้างขึ้นโดยอาศัยดินทองคำหล่อหลอมขึ้นมาเปี่ยมด้วยพลังที่สูงสุด พลังชั่วร้ายลักษณะเช่นนี้ไม่เพียงสามารถเผาผลาญฟ้าดินจนเกลี้ยงไม่เหลือหลอเท่านั้นอีกทั้งยังจัดการสร้างฟ้าดินขึ้นมาใหม่ในเวลาเดียวกันกับที่เผาผลาญฟ้าดินจนสิ้นนี่คืออานุภาพที่เหลือเชื่ออย่างยิ่ง จังหวะที่เตาหงได้พวยพุ่งไฟชั่วร้ายไม่มีสิ้นสุดออกมานั้นได้ยินเสียงตูมที่ดังสนั่นหวั่นไหวพลันสะเทือนหวั่นไหวต่อสายน้ำแห่งกาลเวลาเป็นนิรันดร์และในพริบตาเดียวนั่นเองได้จัดการเผาผลาญกาลเวลาที่เสมือนดังเป็นบ่อโคลนนั้นจนสิ้นไม่หลงเหลืออะไรเลย มันเสมือนหนึ่งเป็นเทพนิยายเลยอย่างนั้นเผาผลาญกาลเวลาจนเรียบในพริบตาเดียวทำให้ปฐมบรรพบุรุษอัคคีอยู่ในพื้นที่ที่ว่างเปล่าทันทีไม่อยู่ท่ามกลางผลกรรมไม่อยู่ในวัฏสงสารยิ่งไปกว่านั้นยังปราศจากช่องว่างและเวลาเขาได้กระโดดออกไปจากโลกใบนี้ อี้วอเสียงหงที่ร้องคำรนเสียงยาวมองเห็นเตาหงที่กางปีกออกสองข้างมันได้กลับกลายเป็นหงตัวหนึ่งแล้วเป็นหงที่มีขนาดใหญ่กว่าฟ้าดินเสียอีกตัวหนึ่ง ครั้นหงลักษณะเช่นนี้กางปีกออกสองข้างจะปรากฏเสียงของช่องว่างที่แตกละเอียดโดยสิ้นเชิงดังคอร้ากอกบโดยตัวของหงได้ดันกาลเวลาทั้งหมดจนขาด ด้วยหงลักษณะเช่นนี้ที่กางปีกแล้วบินได้ยินเสียงผงทองที่ใสกังวานไพเราะน่าฟังโปรยปลายลงมาพริบตาเดียวกับจังหวะที่ผงทองโปรยปลายลงมาก็ได้โปรยปลายชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนลงมาในขณะที่หงได้ฉีกทำลายโลกทั้งโลกนั้นเหมือนว่ามันได้สร้างโลกที่ใหม่ทั้งหมดขึ้นมาและสร้างชีวิตขึ้นมานับไม่ถ้วน พริบตาเดียวกับหงออกบินนั้นมันเสมือนดังมาจากต้นกำเนิดของโลกมันไม่เพียงแต่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆทุกสิ่งเท่านั้นมันกระทั่งเป็นวัฏสงสารของทุกสิ่งทุกอย่างเช่นกาลเวลาช่องว่างผลกรรมวัฏสงสารต่างๆเป็นต้น ขณะที่หงตัวนี้ออกบินมันเป็นการบ่งบอกถึงการเริ่มต้นของยุคสมัยที่ใหม่ทั้งหมดเป็นการเปิดศักราชใหม่ทั้งหมดเป็นโลกสำหรับปฐมบรรพบุรุษอัคคีและเป็นยุคสมัยที่เป็นของปฐมบรรพบุรุษอัคคี พลันที่เตาหงโจมตีออกไปก็เป็นการทำลายยุคสมัยเก่าลงไปและจัดการหลอมสร้างยุคสมัยที่ใหม่ทั้งหมดขึ้นมาใหม่ ภายใต้หนึ่งกระบวนท่าเท่านั้นก็เป็นการทำลายยุคสมัยเก่ายุคหนึ่งเปิดยุคสมัยที่ใหม่ทั้งหมดช่างเป็นสังหารเด็ดขาดที่น่าสยองขวัญอะไรอย่างนั้น หงเปิดโลกพวกของราชันแท้จริงหวงจุนต่างมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปมากทีเดียวและรู้สึกเสียวสันหลังวาบเมื่อมองเห็นหนึ่งกระบวนท่าที่สุดยอดในล่าเช่นนี้พวกเขาเคยได้ยินว่าปฐมบรรพบุรุษอัคคีมีกระบวนท่าที่เป็นตำนานกระบวนท่านี้กระบวนท่านี้เคยมีบารมีสยบทั้งยุคสมัยในยุคสมัยของเขาไม่รู้ว่าผู้ปราศจากผู้ต่อกรจำนวนเท่าไรที่ขวัญหนีดีฝ่าเมื่อได้ยินชื่อของเขา หงเปิดโลกหนึ่งกระบวนท่าที่โจมตีออกมาในพริบตาเดียวนั่นเองเสมือนดังเปิดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาใหม่การเวลาช่องว่างผลกรรมทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ล้วนแล้วแต่มีปฐมบรรพบุรุษอัคคีเป็นผู้บงการและมีตัวเขาที่หลอมสร้างขึ้นมากับมือเอง เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวฟ้าดินถูกฉีกขาดหมื่นวิถีถูกหลอมสร้างขึ้นมาใหม่ภายใต้เสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหวเลือดสดสดกระเด็นขณะที่มีการเก็บงำแสงสว่างนั้นทุกคนต่างมองเห็นปราดกระบี่บรรพบุรุษดาบไคเทียนและปฐมบรรพบุรุษเสิงเยโว่พวกเขาทั้งสามถูกโจมตีจนกระเด็นออกไปและล้วนแล้วแต่ได้รับบาดเจ็บที่หนักมาก ภายใต้หนึ่งการโจมตีลักษณะเช่นนี้กล่าวได้ว่าครึ่งท่อนบนของบรรพบุรุษดาบไคเทียนเรียกว่าแตกละเอียดการที่เขายังคงสามารถยืนหยัดให้ร่างกายลุกขึ้นยืนได้ก็นับว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว ร่างของปราดกระบี่กระเด็นขนานกับพื้นออกไปเต็มไปด้วยบาดแผลทั่วร่างร่างกายของเขาถูกขนของหงกวาดผ่านไปทิ้งบาดแผลจำนวนร้อยพันที่คล้ายบาดแผลจากกระบี่อย่างนั้นร่างกายของเขาเสมือนหนึ่งถูกฟันด้วยกระบี่นับร้อยนับพันเล่มหากไม่เป็นเพราะร่องรอยวิถีกระบี่ที่คงอยู่อันเกิดจากการร่ายรำกระบี่แข็งกอร้างและพันอย่างเพียงพอสามารถต้านการสังหารที่น่ากลัวเช่นนี้เอาไว้ได้เกรงว่าเขาคงถูกสับจนกลายเป็นเนื้อบดไปแล้ว อาการบาดเจ็บของบรรพบุรุษดาบไทเทียนหนักที่สุดร่างกายของเขาถูกปีกของหงกวาดถูกพลันทำให้บริเวณหน้าอกกลายเป็นรูเลือดที่น่ากลัวอย่างยิ่งโดยบริเวณอกแตกละเอียดอย่างสิ้นเชิง ในบรรดาพวกเขาทั้งสามคนนั้นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเบาที่สุดก็คือปฐมบรรพบุรุษเสิงเยโว่แล้วแต่ว่าหลังจากที่ปฐมบรรพบุรุษเสิงเยโว่ถูกยิงถล่มจนกระเด็นไปแล้วนั้นเขาไอเป็นเลือดออกมาไม่หยุดร่างกายมีอาการหลังค่อมตัวเขาในเวลานี้เหมือนไม้ใกล้ฝั่งอย่างนั้นคล้ายกระทั่งยืนยังไม่มั่นคง ปฐมบรรพบุรุษเสิงเยโว่ได้สูญเสียเลือดวัฒนะไปมากเกินไปแล้วร่างกายของเขาในเวลานี้เกือบจะแห้งตายอยู่แล้วหากพระจันทร์ศักดิ์สิทธิ์มีการโจมตีอีกครั้งต่อให้ปฐมบรรพบุรุษอัคคีไม่สังหารเขาเขาก็ต้องสูญเสียเลือดวัฒนะจนหมดสิ้นและกลายเป็นศพแห้งไป ภายใต้หนึ่งการโจมตีพวกของปราชญ์กระบี่ทั้งสามคนพ่ายแพ้สิ้นทั้งสามคนแม้ว่าพวกเขาทั้งสามจะทุ่มเทจนสุดความสามารถแล้วยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของปฐมบรรพบุรุษอัคคีนับว่าปฐมบรรพบุรุษอัคคีนั้นแข็งแกร่งมากเหลือเกินในฐานะที่เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดปฐมบรรพบุรุษเป็นความจริงที่เขาสามารถเกรียงไกรและกวาดสิ้นบรรดาปฐมบรรพบุรุษชั้นแดนลัทธิเซียนได้ทั้งหมด ทุกสิ่งล้วนสลายไปเสียพริบตาเดียวที่พวกของปราชญ์กระบี่ถูกโจมตีจนกระเด็นออกไปปฐมบรรพบุรุษอัคคีได้ลงมืออีกครั้งเตาหงถูกเปิดออกเปลวเพลิงร้อนแรงพลันพุ่งโจมตีขึ้นมา ตูมตูมตูมเสียงตูมตามดังขึ้นเป็นระลอกฟ้าดินคำรามในพริบตาเดียวนั่นเองเปลวเพลิงร้อนแรงที่พุ่งขึ้นมาเสมือนดังเป็นสัตว์ยักษ์ที่สามารถกลืนกินสวรรค์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากคุกขนาดยักษ์ดึกดำบรรพ์อย่างนั้นส่งเสียงดังและพุ่งโจมตีเข้ามาเปลวเพลิงร้อนแรงน่ากลัวที่สูงนับล้านล้านจ้างเสมือนดังเป็นคลื่นยักษ์ที่ไม่ขาดสายทำลายทุกสิ่งจนพังพินาศย่อยยับในพริบตาเดียว ตึงพวกของปราชญ์กระบี่คำรามเสียงยาวเสียงหนึ่งเมื่อต้องเผชิญกับเปลวเพลิงร้อนแรงที่พุ่งโจมตีเข้ามาร่องรอยวิถีกระบี่ที่คงอยู่อันเกิดจากการร่ายรำกระบี่ที่ทอดข้ามไปประกายดาบดั่งคลื่นยักษ์หวังต้านเปลวเพลิงร้อนแรงที่มุทะลุดุดันและคำรามเสียงดังเช่นนี้ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นปราชญ์กระบี่บรรพบุรุษดาบไคเทียนพวกเขาจะป้องกันอย่างไรก็ตามภายใต้เปลวเพลิงร้อนแรงที่คำรามเสียงดังแล้วล้วนดูจะมีใจแต่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรง แย่แล้วพวกของราชันแท้จริงเสื้อนอซวงถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปมากทีเดียวและร้องเสียงดังขึ้นมาเมื่อมองเห็นปราชญ์กระบี่บรรพบุรุษดาบไคเทียนพวกเขาจะต้องถูกกลืนกินโดยเปลวเพลิงร้อนแรงที่คำรามเสียงดังนั่นพวกเขาต่างรู้ดีว่าทั้งปราชญ์กระบี่บรรพบุรุษดาบไคเทียนพวกเขาไม่สามารถต้านกับเปลงเพลิงร้อนแรงที่คำรามเสียงดังนี้เอาไว้ได้จะต้องถูกเผาไหม้จนหายวับไปกับตาในพริบตาเดียว แต่ว่าพวกของราชันแท้จริงเสื้อนอซวงก็ปราศจากความสามารถต่อให้พวกเขาบุกเข้าไปและยินดีช่วยเหลือพวกของปราชญ์กระบี่อีกแรงมันก็ไม่มีประโยชน์ล้วนแล้วแต่ต้องถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าธุลีไปในพริบตาเดียว พริบตาเดียวในห้วงระหว่างความเป็นความตายนั้นพลันปรากฏเสียงพิณที่ดังขึ้นเป็นระลอกกระทันหัน เสียงพิณที่ดังเกแรงงอคอเกแรงงอคอขึ้นมานั้นเสมือนดังไข่มุกน้อยใหญ่ที่ตกลงในจานเป็นเสียงที่เร่งรีบมากแต่ก็ใสกังวานอย่างยิ่งขณะที่เสียงพิณที่ดังเกแรงงอคอเกแรงงอคอเกแรงงอคอโจมตีเข้ามานั้นเสมือนหนึ่งเป็นคลื่นยักษ์ที่เย็นสบายอย่างยิ่งโหมสาดซัดเข้ามา จังหวะที่เสียงพิณพุ่งโจมตีเข้ามานั้นทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงความเย็นสบายสายนั้นเหมือนมีไอน้ำที่พุ่งเข้ามาปะทะใบหน้า เนื่องเพราะมีเสียงพิณที่เย็นสบายเช่นนี้พุ่งโจมตีเข้ามาพลันทำลายความร้อนเผาที่นำพามาจากเปลวเพลิงร้อนแรงที่ส่งเสียงคำรามเสียงดังโดยพลัน เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวสุดท้ายคลื่นเสียงของเสียงพิณได้ประทะเข้าด้วยกันอย่างแรงกับเปลวเพลิงที่ส่งเสียงคำรามเสียงดังทั้งคู่ได้พุ่งโจมตีขึ้นไปบนท้องฟ้าและยิงโจมตีท้องฟ้าจนกลายเป็นหลุมดำที่น่ากลัวอย่างยิ่งขึ้นมาหลุมหนึ่งเปลวเพลิงร้อนแรงและเสียงพิณทั้งหมดล้วนแล้วแต่พุ่งโจมตีเข้าไปภายในหลุมดำในพริบตาเดียวและหายไปอย่างไร้ร่องรอย